สวัสดีครับ ฟังสบาย กับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง ปรนิมมิสวัตดี ตอนสิริมาเทพนารี ตอนที่สอง ดูก่อน เธอเห็นภัย ในวัฏฏะสงสารทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ กระทำบุญญกิริยา วัตถุที่สำเร็จ ด้วยทาน มีประมาณอันยิ่ง กระทำบุญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จ ด้วยศีล มีประมาณอันยิ่ง แต่ไม่ได้เจริญ บุญญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยภาวนาเป็นอย่างยิ่ง ถึงแก่ การกิริยาตายไปแล้ว ย่อมเข้าถึง ความเป็นสหาย แห่งเทวดาชั้น ปรนิมมิสวัตดี ชีวิตของคนเรา ต้องมีการพลัดพรากจากกันเป็นธรรมดา ไม่ว่า จะเป็นทรัพย์สินเงินทองของคนสัตว์ สิ่งของอันเป็นที่รัก ดังนั้น ถึงคราวจำเป็นต้องสูญเสียบางสิ่ง หลายๆคนย่อมเสียเงินตรา เพื่อแลกกับเวลา ที่จะสูญเสียไป เพราะเวลาเป็นสิ่งที่มีคุณค่ายิ่งกว่าเงินตรา เวลาแม้เพียงเล็กน้อย สามารถเปลี่ยนเป็นสมบัติได้อย่างมหาศาล หลายๆคน ยอมเสียเวลา เพื่อแลกกับอารมณ์ที่ดีๆ เพราะอารมณ์ ดีมีคุณค่าอย่างยิ่ง กว่าเงินตรา ดังนั้น จึงยอมเสียเงินตรา ดีกว่าเสียเวลาและอารมณ์ อารมณ์ดีเบิกบาน และอารมณ์ที่เป็นกุศล ควรให้เกิดขึ้นในดวงใจของเราเสมอ เพราะเมื่ออารมณ์ดีแล้วใจของเรา ก็จะมีความสุข แม้จะสูญเสียอะไรก็ตาม แต่ถ้าใจเราดี ใจเราเป็นสุข ก็เสมือน ไม่ได้สูญเสียอะไรไป ฉะนั้น ให้หวงแหนเวลา และรักษาอารมณ์ดีไว้เสมอ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ใน บุญญกิริยาวัตถุสูตรว่า ดูก่อนเธอผู้เห็นภัย ในวัฏสงสารทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ กระทำบุญญกิริยาวัตถุที่สำเร็จ ด้วยทาน มีประมาณอันยิ่ง กระทำบุญญกิริยา วัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณอันยิ่ง แต่ไม่ได้เจริญ บุญญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยภาวนาเป็นอย่างยิ่ง เมื่อถึงกาลกิริยาตายไปแล้ว เขาย่อมเข้าถึง ความเป็นสหายแห่งเทวดา ชั้น ปรนิมมิตวสวัตดี เมื่อครั้งที่แล้ว ได้เล่าถึงเรื่องของหญิงงามเมืองชื่อ สิริมาค้างเอาไว้ว่า เธอได้เปลี่ยนวิถีชีวิต จากหญิงงามเมือง มาเป็นยอดหญิงพุทธสาวิกา ผู้มีจิตใจสูงส่ง วิถีชีวิตของเธอเปลี่ยนไป เพราะได้ยอดกัลยาณมิตรคือ มหาอุบาสิกาอุตรา ที่ได้มาฟังธรรมจากพระผู้มีพระภาคเจ้า และด้วย อุปนิสัยบารมีที่เธอเคยสั่งสมอบรมมาแต่ปางก่อน ทำให้เธอได้บรรลุธรรมเป็นพระเป็น พระอริยบุคคล ในพระพุทธศาสนา ตั้งแต่นั้นมา เธอได้ละเว้นอาชีพเดิม ซึ่งเป็นที่รังเกียจของคนมีศีลธรรม เธอได้มุ่งหน้าประกอบการกุศล มีอจลศรัทธา ซึ่งเชื่อมั่นไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดๆ เธอได้ตั้งสลากภัต วันละแปดสำรับ อาราธนา ให้พระภิกษุสงฆ์ ได้อนุเคราะห์ เป็นเนื้อนาบุญที่บ้านของเธอ เพื่อรับสลากภัตวันละแปดรูป เป็นประจำทุกวัน อาหารที่นำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ล้วนจัดสรร อย่างประณีตที่สุด และถวายในปริมาณที่มาก โดยอาหารที่ถวายแด่ภิกษุรูปเดียว ก็สามารถเพื่อแผ่ไปถึงภิกษุ อีกสี่รูป ทั้งนี้ก็เพราะเธอ ตั้งอยู่ในภูมิของพระโสดาบัน จึงไม่มีความตระหนี่ ทั้งให้ทาน ด้วยความเคารพ ให้ด้วยมือของตัวเอง ยิ่งให้ใจก็ยิ่งเบิกบานผ่องใส เหมือนดอกไม้ที่กำลังเบ่งบาน เพราะศรัทธาของพระโสดาบัน เป็น อจลศรัทธา คือไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน ไม่ว่าใครจะมายั่วยุให้เลิกนับถือ พระรัตนตรัยก็ไม่สำเร็จ เพราะเธอ มีสัมมาทิฏฐิเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ครั้นเธอละสังขาร ได้ไปอุบัติเป็นเทพนารี ผู้มีฤทธานุภาพมาก สถิตอยู่ที่สวรรค์ชั้น ปรนิมมิสวัตดี เมื่อสิริมาเทพนารี ได้ใคร่ครวญพิจารณาดูทิพยสมบัติ และเหตุที่ทำให้เธอ ได้มาเสวยสมบัติใหญ่เช่นนี้ ก็รู้ว่า มหาสมบัติเหล่านี้ ได้มาด้วยอำนาจบุญ ที่มีความเลื่อมใส ในพระรัตนตรัย และถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์ ด้วยความเคารพทุกวัน เมื่อเล็งแลลงมาด้วยทิพยจักษุ จึงมองเห็น พระผู้มีพระภาคเจ้า กำลังถูกห้อมล้อม ด้วยหมู่ภิกษุสงฆ์และมหาชนเป็นจำนวนมาก ซึ่งกำลังประชุมกันอยู่ในบริเวณใกล้กับร่างของเธอ ซึ่งกำลังขึ้นอืดในขณะนั้น ทันทีที่นางสิริมา เทพนารีปรารถนา จะมาถวายบังคมพระพุทธองค์ ราชรถก็ลอยเลื่อนมาปรากฏ อยู่ตรงหน้า เพื่อรับลงไปยังโลกมนุษย์ เหล่าเทพอัปสร ที่เป็นบริวาร ก็พากันมาห้อมล้อม เพื่อจะลงมายังโลกมนุษย์ด้วย เธอนั่งราชรถ และมุ่งตรงมายังมหาสมาคมทันที จากนั้น เธอได้เข้าไปถวายนมัสการ พระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยดวงหทัยที่เต็มเปี่ยมด้วยความเคารพ นอบน้อมต่อพระองค์ ขณะนั้นเอง พระวังคีสเถระ ซึ่งบรรลุอภิญญาชำนาญในทิพยจักษุ ได้แลเห็นเทพนารีผู้เลอโฉม ยากที่จะหานารีใดเปรียบปาน กำลังถวายนมัสการ พระบรมครูอยู่ จึงยกหัตถ์ขึ้นอัญชลี ทูลขอ พระบรมราชานุญาตไต่ถามเทพนารี รูปงามนั้นว่า ดูก่อนเทพนารี ราชรถของท่าน ประดับประดา อลังการด้วยรัตนชาติ งามล้ำเลิศ มีกำลังรวดเร็ว ราวกับสายฟ้าแลบ ด้วยอำนาจแห่งบุญของท่าน และตัวท่านเองที่นั่งเหนือราชรถ ก็ปรากฏรุ่งเรืองด้วยรัศมี ประดุจดังอังคีอันรุ่งเรืองโพจนาการ รัศมีของท่าน งามน่ายนดังพระจันทร์ที่แวดล้อม ด้วยดวงดาวนักขัตฤกษ์ ดูก่อนเทพนารีผู้เลอโฉม เราใคร่จะถามท่านว่า ตัวท่านมาจากเทวโลกชั้นไหน เทพนารีสิริมา ตอบพระเถระด้วยความนอบน้อมว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า ประชุมชนแห่งเทวโลกใด ซึ่งมีนามว่า ปรนิมมิตวดี อันเป็นแดนสวรรค์ชั้นสูงสุด เป็นที่สถิตอยู่ของเทพบุตร และเทพธิดาทั้งหลาย ผู้ปรารถนาจะบริโภคกามคุณอันเป็นทิพย์อันใด ก็มีผู้เนรมิตให้สมความปรารถนา ตัวข้าพเจ้านี้มาจากเทวโลกชั้นนั้น พระวังคีสเถระถามต่อไปว่า ดูก่อนเทพนารี แต่ก่อนท่านเคยประพฤติกุศลกรรม อันเป็นกุศลสุจริตอย่างไร จึงได้ไปอุบัติในเทวโลกชั้นสูงที่มีชื่อว่า ปรนิมมิตวดี ท่านเป็นผู้มียศ มีบริวารจะนับจะประมาณไม่ได้ แต่ได้เจริญซึ่งความสุขอันเป็นทิพย์ ฤทธานุภาพของตัวท่าน ก็ประเสริฐเลิศนัก ทิศน้อยใหญ่ก็สว่างไสวไปด้วยรัศมีของท่าน อีกทั้งตัวท่านก็แวดล้อมไปด้วยเทพนารีชาวสวรรค์ ท่านได้สร้างกุศลกรรมอันใด จึงได้ไปเสวยสุขณแดนสวรรค์ชั้นสุขาวดีเช่นนี้ สิริมาเทพนารีกราบเรียนพระเถระว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ เดิมข้าพเจ้ามีนามว่าสิริมา ได้ศึกษาวิชานาฏศิลป์ คือการฟ้อนและการขับร้องสำหรับบำเรอในราชสำนักของพระเจ้าพิมพิสาร ในราชคฤห์มหานครแห่งนี้ ต่อมาข้าพเจ้า ได้ อับ ได้โชคอันประเสริฐได้มีโอกาสสดับพระธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้า และได้ทราบชัดซึ่งพระนิพพาน ข้าพเจ้า ละ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลพัตพจน์ปรามาส มิได้มีความคลางแคลงสงสัย ในพระรัตนตรัยต่อไป ถึงความวิเศษ ด้วยความรู้แจ้งในอริยสัจสี่ ตั้งอยู่ในพระโสดาปัตติผล อันเป็นผลเบื้องต่ำในบวรพระพุทธศาสนา สามารถปิดทุคติภูมิให้กับตนเองได้ บัดนี้ข้าพเจ้า ยินดีในพระนิพพาน อันเป็นธรรม ปราศจากโทษ แม้นข้าพเจ้าจะเป็นเทพนารี แต่ก็ยังเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพเจ้าตั้งอยู่ในอริยภูมิ เป็นพุทธสาวิกา มุ่งหน้ามาจากเทวโลก เพื่อขอถวายนมัสการพระผู้มีพระภาคเจ้า จากนั้น สิริมาเทพนารีได้ถวายนมัสการ พระบรมศาสดา กับพระภิกษุทั้งหลาย แล้วกระทำประทักษิณสามรอบ กราบทูลอำลาพระพุทธองค์ แล้วพาเทพกัญญาที่เป็นบริวารกลับไปสถิตเสวยสุขในปราสาทพิมานของตน ณ ปรนิมมิสวัตดีเทวโลกตามเดิม นี่เป็นตัวอย่างของผู้ที่ได้สั่งสมบุญ แล้วไปเสวยสุข อยู่ในสวรรค์ชั้นนี้ เราจะเห็นได้ว่า สวรรค์ชั้นปรนิมมิสวัตดีนี้ เป็นดินแดนสวรรค์ชั้นสูงสุด ซึ่งเป็น ที่สถิตของเหล่าทวยเทพ ผู้มีความเป็นอยู่อย่างสุขสบายเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งเมื่อปรารถนาสิ่งใด ก็จะมีบริวารผู้รู้ใจคอยเนรมิตให้ ใครจะไปสวรรค์ชั้นนี้ ต้องได้รับ ต้องรีบขวนขวายสร้างบุญกุศล ให้มากที่สุด สวรรค์ทุกชั้นเป็นของกลางซึ่งมีไว้ เป็นที่รองรับผู้มีบุญ ที่สั่งสมบุญไว้ดีแล้ว ให้ได้มาเสวยสุขสมบัติกันอย่างเต็มที่จนกว่า จะหมดอายุขัย หรือหมดบุญ กันนั่นแหละ ถ้าใครสั่งสมบุญไว้มาก ความสุขอันเป็นทิพย์ก็จะมีมาก และเสวยสุขนั้นได้ยาวนานมาก คำว่า ฟ้าบันดาล หรือฟ้า หรือพรหมลิขิต ไม่มีกับชาวสวรรค์ เพราะชาวทวยเทพทั้งหลาย ล้วนสมปรารถนา เพราะบุญที่ตัวได้ทำ เองทั้งนั้น เราเป็นนักสร้างบารมี ก็ต้องลิขิตชีวิตของตัวเราเอง ด้วยการสร้างบุญอย่างเต็มที่ เพราะบุญเท่านั้น จะบันดาลสุข ทั้งในมนุษย์และในเทวโลก ตราบกระทั่งให้ได้สุขในภพอันวิเศษนี่แหละ เป็นเครื่อง กำหนดชะตาชีวิต ในอนาคตของเรา ว่าเป็นเช่นไร ดังนั้นให้พวกเราทุกคน หมั่นสั่งสมบุญไว้มากๆ ทั้งทาน ศีล ภาวนา รวมไปถึงบารมีทั้งสามสิบทัศ ก็ต้องให้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ เมื่อทำแล้ว ก็อธิษฐานจิตให้ดี อยากไปอยู่สวรรค์ชั้นไหน ก็ให้หมั่นอธิษฐานจิตตอกย้ำไว้เรื่อยๆ แล้วเรา จะสมปรารถนากันทุกคน ครับก็ขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ